ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการถอดลูกปืนล้อแบบบ้านๆนะครับ เอาเป็นว่าวิธีการถอดง่ายๆนะครับเพราะว่าเพื่อนๆส่วนมากก็จะถามกันเข้ามานะครับว่า ลูกปืนล้อนะครับผมอยากเปลี่ยนลูกปืนล้อผมอยากเปลี่ยนดุมล้อแต่ผม ไม่รู้นะครับว่าจะถอดลูกปืนล้อออกอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้มาถอดลูกปืนล้อในสไตล์บ้านๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพื่อนๆนะครับว่าผมจะมีวิธีการถอดอย่างไรนะครับ นะพร้อมกับนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการ สอดซี่นะครับสอดซี่สำหรับ ดุมย่อนะครับเพื่อนๆว่าจะมีวิธีการถอดอย่างไรสำหรับดุมย่อที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับใช้ซี่เบอร์ไหนนะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับเพื่อนๆเอานะครับก่อนอื่นเลยเราก็มาเริ่มทำการถอดลูกปืนล้อนะครับโดยใช้ตัวที ด้ามตัวทีนี่แหละนะครับเพื่อนๆตอกงัดก่อนนะครับ ตอกงัดนะครับ นี่ ทีนี้ก็ตีเลยนะครับหลังจากที่เราตอกงัดแล้วบูทกลางมันจะเอียงนะครับพอบูทกลางเอียง เราก็จะมีจังหวะลงไปตีลูกปืนออกนะครับเพื่อนๆอันนี้ เป็นภาพไม่ได้ทำการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆไม่ได้สโลว์ภาพด้วยนะครับไม่ได้เร่งสปีดภาพด้วยนะครับอันนี้ คลิปจริงไม่มีการตัดต่อนะครับเห็นไหมนะครับอันนี้ไม่ง้อตัวดูดเลยนะครับเพื่อนๆวิธีการตีลูกปืนล้อนะครับไม่ง้อตัวดูดเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเพิ่งซื้อมาได้2 สัปดาห์นะครับ เลขไมล์ยังไม่กี่ร้อยโลเลยนะครับ ทีนี้เขาก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นดุมย่อนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับดุมย่อที่ลูกค้าซื้อมาให้ก็เป็นตัวนี้นะครับ ถามว่าดุมย่อใช้ดีไหม ผมว่านะครับปัญหามันเยอะนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น ความอันตรายนะครับที่เกิดขึ้นก็คือการใช้ดุมย่อนะครับล้อหลังมันจะไม่มีเบรก นะครับเพื่อนๆมันจะไม่มีเบรกแล้วก็ปัญหาตามมาก็คือ จุดยึดน็อตสเตอร์นะครับจุดยึดสเตอร์นะครับเพื่อนๆจุดยึดสเตอร์ก็คือการขัน น็อตยึดกับอลูมิเนียมเราไม่สามารถขันให้แน่นได้นะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าขันแน่นเกลียวมันจะเสียเกลียวมันจะรูดนะครับทีนี้ อีกปัญหาหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือถ้าเราขันไปแล้วน็อตมันจะคลาย นะครับน็อตมันมักจะคลายตัวนะครับมันอันตรายนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงนะครับ ดุมย่อนะครับเพื่อนๆดุมย่อนะครับที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้นะครับ ดุมย่อที่เพื่อนๆเห็นก็คือเขาจะยึดสเตอร์เข้ากับดุมล้อโดยตรงเลยนะครับโดยไม่มียางกระชากซับแรงกระแทกรับซับแรงกระชากเลยนะครับดังนั้นนะครับการใช้ดุมย่อนะครับมันก็จะมีผลอย่างหนึ่งก็คือ โซ่มันจะกระชากสเตอร์โดยตรงนะครับ โซ่มันจะกระชากสเตอร์โดยตรงผลก็คือโซ่สเตอร์มันจะสึกเร็ว นะครับเพื่อนๆโซ่มีโอกาสขาดได้เร็วด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับดุมล้อตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆ นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการตีลูกปืนเข้านะลูกปืนที่จะตีเข้าก็คือ ดุมล้อตัวนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นของโซนิกนะ เป็นของโซนิกนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นลูกปืนเบอร์ใหญ่ทั้ง2ตัวเลย6301ทั้ง2ตัวนะครับเพื่อนๆทั้งซ้ายและขวานะ นี่วิธีการตีลูกปืนเข้าก็คือตีขอบนอกนั่นแหละนะครับเพื่อนๆเราไม่ได้ตีแกนกลางนะ ถ้าตีแกนกลางลูกปืนมันจะสึกมันจะเสียหายนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้หาเหล็กรองแล้วก็ตีบริเวณขอบนอกนะครับไล่วนไปเรื่อยๆจะตีเป็นลักษณะกากบาทก็ ตีกันเข้าไปนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับต้องใช้ไม้รองด้านล่างนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้นะครับก็เป็น เนี่ยนะครับลูกปืนตัวเล็กมันไม่สามารถใส่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าดุมตัวนี้น่าจะเป็นของโซนิกนะครับเพราะว่าเป็นลูกปืนเบอร์ใหญ่นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับเพื่อนๆเป็น6301นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ไอสเตอร์นะครับเพื่อนๆสเตอร์ตัวนี้ มันไปถ้า มันน่าจะไปลงกับของโซนิกนะ น่าจะไปลงกับของโซนิกนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า มันเป็นน็อตรูใหญ่เบอร์14นะครับเพื่อนๆจะน่าจะไปลงกับของโซนิกนั่นแหละนะครับใส่ของเวฟไม่ได้นะครับเวฟดรีมไม่ได้เลยนะครับเวฟ125ก็ไม่ลงนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า รูน็อตพวกนี้มันจะกว้างกว่านะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นตารางลูกปืนที่เขาแถมมานะครับ พอมาดูแล้วนะครับเพื่อนๆก็เป็น6301นะครับเพื่อนๆทั้งสองตลับเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นดุมหน้าก็6201ทั้งสองตลับนะครับ โอ้ขออภัยนะครับรถคันนี้ดุมหน้าใช้เป็นดุมเดิมนะครับไม่ได้เป็นดุมย่อนะครับเพื่อนๆก็เลยเป็น6201นะครับเพื่อนๆก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมบอกผิดไป นะครับอันนี้ก็เป็นลูกปืนเบอร์ ตัวใหม่นะครับ6301นะครับเพื่อนๆนี่ นะครับที่จะต้องซื้อที่จะต้องได้ใช้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าลูกปืนเดิมมากับรถ62011ตลับ63011ตลับนะครับ แต่ทีนี้พอมาเป็นดุมย่อตัวใหม่นะครับก็เป็นลูกปืนเบอร์6301ทั้งสองตลับนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ ก่อนที่จะทำการตีลูกปืนเข้าไปนะครับเพื่อนๆก็ได้ แงะฝาพลาสติกออกเพื่อทำการอัดจระบีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่อัดจระบีเข้าไปแล้วก็ตีขอบนอกเข้าไปเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าดุมล้อตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นดุมล้อชนิด เจาะรูซี่บังคับทิศทางนะครับเพื่อนๆนี่แถวบนมันจะเอียงไปทางด้านขวานะครับเขาจะเจาะเอียงไปด้านขวาส่วนฝั่งนี้เจาะลงตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับนี่ก็เป็นดุมย่ออีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่บังคับทิศทางมานะครับเพื่อนๆ ดังนั้นในขั้นตอนการสานซี่ แน่นอนแหละนะครับเพื่อนๆมีปัญหา ในการสอดซี่นะครับแล้วก็ในการสานซี่มันจะยุ่งยากขึ้นกว่าเดิมสักนิดนึง นะครับเพื่อนๆถ้าไขว้ไม่ถูกทางมันจะ ขัดหน้าขัดหลังมันจะคล้องมันจะเกี่ยวกันนั่นแหละนะครับในขั้นตอนการสอดซี่ด้วยนะครับเพื่อนๆ นะครับมันจะยากสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมความสวยงามมันมีนะครับแต่ว่ามันก็แฝงไปด้วยความอันตรายของดุมย่อนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ก็อย่างที่บอกนั่นแหละเบรกหลังไม่มีนะครับ เบรกหลังไม่มี เบรกหลังไม่มีทีนี้สเตอร์ก็ยึดเข้ากับ ยึดเข้ากันกับดุมล้อโดยตรงนะครับเวลารถเราออกตัวกระชาก โซ่ก็จะกระชากสเตอร์โดยตรงนะครับสเตอร์ก็จะกระชากดุมล้อโดยตรงเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นความสึกหรอมันจะมีนะครับ โอกาสที่น็อตจะรูดน็อตจะขาดมันมีสูงนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นดุมล้อแบบเดิมๆนะครับ ดุมชุบดุมอะไรธรรมดาเราจะใส่ยางดุมล้อเพื่อซับแรงกระชาก ใช่ไหมล่ะ นะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่า ซี่ลวดนะครับสำหรับดุมย่อเราใช้เบอร์อะไรนะครับเพื่อนๆก็วัดความยาวให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเบอร์อะไร นะครับอันนี้วัดให้ดูเลย นะครับเห็นเพื่อนๆถามกันบ่อยๆนะครับดุมย่อใช้ซี่เบอร์อะไรครับก็ นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้วัดนี่ วัดจะโค้งมาเลยนะครับเพื่อนๆวัดจะโค้งมาเลยนะครับก็เป็น 17.2 ก็คือ172นะครับเพื่อนๆ172มิลลิเมตรก็คือ172นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเบอร์ซี่ที่จะใช้กับดุมย่อนะครับ ถ้าเป็นดุมย่อทั้งดุมหน้าแล้วก็ดุมหลังก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับ172นะครับเพื่อนๆย้ำนะครับ172บอแมนบ่อยหวยเด้อพี่น้องเด้อบอแมนบอกเลขเด้เบอร์ซี่ลวดครับเบอร์ซี่ลวด นะครับเอานะครับอันดับแรกเลยเราก็แยกซี่ออกมาก่อนนะครับ ซี่ที่เพื่อนๆเห็นก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกคลิปที่ทำมาก็ซี่มันก็จะมีอยู่2ซี่แค่นี้แหละนะครับมี ซี่งอน้อยกับซี่งอมากเห็นไหมความโค้งงอของ คอซี่นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวหนึ่งเป็นโค้งธรรมดาตัวหนึ่งเป็นโค้งหักศอกนะครับเพื่อนๆมันจะสั้นจะยาวกว่ากันอยู่หรอก นะครับเป็นบางยี่ห้อนะครับมันจะเห็นชัดเจนเป็นบางยี่ห้อนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ในการสอดซี่นะครับ สอดไปเลยนะครับจะเอาตัวไหนสอดก่อนก็ได้นะครับรูเว้นรู นะครับจะรวนเอาสั้นคอสั้นนะครับ งอน้อยสอดก่อนก็ได้หรือว่าเอางอมากสอดก่อนก็ได้นะครับรูเว้นรู สอดไปโลด นะครับ รูเว้นรู นะครับ นะครับ หลังจากที่สอดนอกเข้าใน นะครับ ทีนี้ก็นะครับ ถ้าสอดคอสั้นหรือว่างอน้อยเข้าไปก่อนนะครับรูที่เหลือก็ต้องเป็นงอมากนะครับเพื่อนๆนะครับงอน้อยสอดรูเว้นรูรูที่เหลือก็ต้องเป็น งอมากสอดตามลงไปนะครับเพื่อนๆการสานแบบนี้เขาเรียกว่าการสานหลบปั๊มนะครับสอดนอกเข้าในนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราทำการสอดเสร็จสับเรียบร้อย แล้วก็กลับด้านนะครับกลับมาด้านนี้ปัญหาตามมาแน่นอนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเราจะเอาตัวไหนสอดก่อนก็ได้นะครับระหว่างคอสั้นกับคอยาวหรือว่างอน้อยกับงอมากนะครับเอาตัวไหนสอดก่อนก็ได้นะครับสอดลงไปรูเว้นรูเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่ก็เราก็สอดแบบนี้แหละนะครับหลังจากที่เราสอดเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อย นะครับรูเว้นรูเสร็จสับเรียบร้อยก็รูที่เหลือนะครับ กับซี่ส่วนที่เหลือนั่นแหละนะครับมาสอดให้เต็มนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆก็สาธิตวิธีการสานให้นะครับในคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ นะครับก็ได้ทำมาหลายคลิปแล้วแหละนะครับสำหรับวิธีการ เรียกว่า สานซี่นะครับอันนี้เรียกว่าสอดซี่นะครับการสานซี่เข้ากับวงล้อนะครับก็ได้ทำมาหลายคลิปแล้วเพื่อนๆก็เดี๋ยวไปค้นหาดูได้ในคลิปนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็สอดไปให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ถามมาสำหรับวิธีการถอดลูกปืนแล้วก็ตีลูกปืนเข้านะครับเพื่อนๆนะครับนะครับก็สอดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับในขั้นตอนการวางนะครับมันจะวางยากสักนิดนึงเพราะว่า ซี่ตัวหนึ่งมันบังคับทิศทางมานะครับเราจะปัดไปยากปัดให้มัน ไปอยู่ระนาบเดียวกันมันปัดยากนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็ต้องค่อยๆค่อยๆทำสักนิดนึงนะครับมันทำยากนะครับถ้าซี่บังคับทิศทางนะครับ ซี่มันจะไขว้กันสานกันแบบนี้แหละนะครับทำยากสักนิดนึง นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเอาก็วางไว้หลังจากนั้นก็เอาวงล้อมานะครับมาวางแล้วก็สอดรูเว้นรูนะครับเพื่อนๆทีละแถวนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าซี่แถวล่างนะครับมันเอียงไปด้านไหนแล้วก็ไขว้เอียงไปด้านนั้นนะครับเพื่อนๆเอาจบไว้เพียงเท่านี้